ลูกเสือดำ เสือดาว หลังวันลาจากแม่ เวลาผ่านไปสองปี ลูกเสือดำหนึ่งลายจุดหนึ่ง ทั้งสองตัวที่ครั้งหนึ่งยังเกาะติดแม่อย่างไม่ห่าง บัดนี้เติบโตขึ้นร่างกายแข็งแรงสายตาคมกริบพร้อมจะเผชิญโลกกว้างด้วยตัวเอง การแยกตัว ถึงเวลาแยกทางตามธรรมชาติแต่ละตัวเดินออกไปจากเขตของแม่อย่างเงียบงัน พวกมันรู้ดีว่าเสือดาวใกล้โตเต็มวัยจะไม่อยู่รวมกันอีกต่อไป นี่คือก้าวแรกของชีวิตนักล่าเดี่ยว ชีวิตลำพัง ทั้งเสือดำและเสือดาวใช้กล้ามเนื้ออันทรงพลังเพื่อล่าเหยื่อเล็กๆและกลาง กวางเก้งหมูป่าล้วนเป็นเป้าหมายทุกการล่าไม่ใช่เพียงเพื่อความอยู่รอด แต่ยังเป็นการประกาศว่ามันคือผู้ครอบครองพื้นที่ใหม่ สร้างอาณาเขต เสียงคำรามก้องป่าและกลิ่นที่ทิ้งไว้ตามต้นไม้คือภาษาของเสือดาวในการบอกว่านี่คือเขตของข้า เสือตัวผู้และตัวเมียต่างอยู่ลำพัง แต่สัญชาตญาณการสืบพันธุ์ทำให้พวกมันมุ่งสู่จุดหมายเดียวกัน การพบกัน ฤดูผสมพันธุ์เวียนมา เสือตัวผู้ขนดำสนิทและเสือตัวเมียลายจุดสวยงามเผชิญหน้ากัน แววตาคมกริบในตอนแรกเต็มไปด้วยแรงกดดัน แต่แล้วเปลี่ยนเป็นการวนเวียนอย่างสงบระหว่างกัน บทสรุปจากลูกน้อยที่ต้องพึ่งแม่หลังแผ่นดินไหวใหญ่ จนกลายเป็นเสือเต็มวัยที่พบคู่ชีวิตในที่สุด ผืนป่าพม่าเป็นเวทีที่ยังคงสืบต่อสายพันธุ์ของผู้ล่าอันงดงามเหล่านี้
ขอบคุณครับที่รับชมคลิป กดถูกใจ กดติดตาม ขอบคุณมากๆครับ